สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับตามรอยตามเราวันนี้ผมจะพามาเที่ยวตลาดนัดจักรยานนะครับซึ่งครั้งนี้จัดอยู่ที่ Airport Market อยู่ใกล้ๆกับ Skylane นี่เองห่างกันแค่ 6 กิโลเท่านั้น Airport Market อยู่บนถนนกิ่งแก้วนะระหว่างซอย 58 กับ 60 ในวันที่ถ่ายนะจะเป็นวันที่ 14 มกราที่ผ่านมา งานเขาก็จะจัดเดือนละ 1 ครั้งเท่านั้น อยากรู้ว่ามีงานจัดตลาดนัดจักรยานที่ไหนก็เข้าไปใน Facebook นะพิมพ์ว่าไทย Bike Market หรือว่าตลาดนัดจักรยานก็จะเจอนะก็จะลงไว้เลยว่า เดือนนี้มีขายอาทิตย์นี้มีขายที่ไหนบ้างนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานเนี่ยจะมีอะไรขายกันบ้างนะครับกับตามรอยตามเรา
ว่าง100แกน12อ่ะ ใช่ใช่ใส่เข้าไป
เข้ามานี่เป็นแกน12
ใช่ ถ้าไม่ใส่เสือภูเขาไม่ต้องใช้
ครับ
ถ้าใช้พวกเสือหมอบดิสเบรกที่เป็นแกน12ต้องใช้
ใส่กับรถพวก downhill ก็ได้
downhill ถ้า110 110มันต้องเป็นบูทอีกตัวหนึ่งมันต้องไปเปลี่ยนบูทสีขาวอ่ะ ให้มัน
ไอ้ rack ตัวนี้มัน มาใส่ต้องถอดล้อสองคันป่ะ
แต่กาวิตี้ ใส่ได้3คัน
ไม่ต้องถอดล้อ
ถอดล้อหน้า
อ๋อล้อหน้าอย่างเดียว
ถอดล้อหน้าแล้วก็ตะเกียบจิ้มนี่ล้อหลังจิ้มนี่ ไอตัวนี้มันปรับตามความยาวรถ
ได้3คัน
ได้3คัน
สแตนเลสนะ
สแตนเลสกาวิตี้
อ๋อคาวิตี้
ร้านของกาวิตี้ rack ที่เขาทำขายอยู่
ตัวนี้มือหนึ่งนะครับ
มือสองครับใช้แล้ว มาจากรถตู้
มันขายเท่าไหร่พี่
ก็คือ นี่ไง2,800
อ๋อ2,800อะไรกระเป๋า touring หายาก
ห้อยด้านข้างใช่ไหมพี่
เป็นอะไรไง ใส่เปียก อันนี้เป็นของใหม่ใช่ไหม
ใบล่างของใหม่ใบบนผมใช้แล้ว ใบบนผมใส่โชว์เฉย ใบล่างขาย
1,500มันใส่เต็นท์ได้ปะ
ใส่ได้นะ ผมก็ใส่ของเนเจอร์เอาเต็นท์ยัดเข้าไปได้ทั้งหลังมาเต็นท์นอนคนเดียว ไอเต็นท์ตัว cycling ที่เขาใช้ touring กันอ่ะ ก็ใส่ได้ค่อยได้ทั้งถุงได้เลย
นี่ fixed gear เหรอ
Fixed gear ครับพี่
ไม่จามาอยู่ข้างนั้นอ่ะ
มันมาญี่ปุ่นมันทำไหมผมก็งงๆนะ แล้วบอกมันเอาลงไม่ได้ด้วย ต้องตัดเพราะว่ามันยันข้างใน ผมก็งงๆอยู่
เออ โอ้ยเจอรถหายากรถนอนปั่นนะครับ หายากไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
ก็ทีแรกมันเป็นไทเทเนียมแล้วก็มันก็เป็นคาร์บอน ตัวนี้ถือว่าท็อปเลย
เขาเลิกผลิตไปแล้วนี่
แต่ปี ครับ แต่ทีนี้บางคนชอบตัวที่เป็นตัว chromoly มากกว่าตัวเก่า
ไม่คาร์บอนไอ
อ่าครับ
เบอร์ดี้คันเท่าไหร่บ้างครับ
เบอร์ดี้คันนี้35,000ไอ้37,000ครับ คันนี้45,000
ต่างกันไงอ่ะ
ก็ตัวนี้ตะเกียบเป็น gen 3ชุดหน้าเป็น gen 3ครับ เป็น disc แล้วก็ เป็นเกียร์ดุม 8 เกียร์
อ๋อเกียร์ดุม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไม่ใช่เกียร์ดุม
ครับ
โอ้สวยกิ๊บ
มันไปเพิ่มตรงอุปกรณ์พี่ <laughs> rack ตัวนี้เป็นของนิโตะแท้พี่ rack แท้
รถญี่ปุ่นเหรอฮะ
รถญี่ปุ่นครับ
ทั้งหมดเลย
เอานำมาจากญี่ปุ่นหมดเลยครับ
ขายเท่าไหร่นะครับ
เปิด
19,000
ไปสองพี่ เราค่อยมาเอาเปอร์เซ็นต์ทางนี้เปิดไปสอง
ตกลงมันเป็นเฟรมอะไรอ่ะ
นั่นว่าลูก
รูคาร์บอน
ไม่แต่สวยนะ สวยอยู่นะ
มีไซส์เล็ก
ไซส์46พี่
คือเมียไม่ได้ใช้แล้วขายไง แน่นอน
เขาบอกผมเมื่อกี้ว่าเขาจะไปคาร์บอนแล้ว
accessory อย่างอื่นก็มีเยอะนะเสื้อผ้าแว่นตา หมวกของจุกจิกไฟจักรยานเยอะอยู่นะ เนี่ยหมวกก็มีเยอะแยะเลย ร้านนี้ก็จะมีพวกน็อตเนิร์ดต่างๆของหายากๆทั้งนั้นเลยน็อตมีทุกเบอร์ น็อตใบจานพวกฝาปิด stem พวกแหวนต่างๆนะ แหวนล็อกตรงปิดปลายแฮนด์ก็มี น็อตใบจานก็มีนะหลายๆสีเลยแต่งสวยๆได้เลย
ชุบยาว60ทั้งคู่นะครับ ได้ได้ครับผมเอาไปสำรองคันไหนทั้งหมดเลยป่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเน้นอะไหล่นะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองปนๆกันนะครับ มีทั้งสับจาน จาน ตีนผีแฮนด์ หรือจะเป็นเฟรมจักรยานพวกเสือหมอบทั้งคันก็มีนะ แถวนี้ก็มีเสื้อผ้ามาลดราคาอยู่ ราคาไม่แพงครับเสื้อผ้าของใหม่ มีไฟให้ลองเล่นเยอะมากเลยนะ ไฟหน้าไฟท้ายเพียบเลยครับ ผมก็ถ่ายมาไม่ได้ครบทุกร้านนะ เอาไว้เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ ตามรอยตามเรา สวัสดีครับ